Hello everyone. Today we are going to learn English with Teacher Nan. สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะอ่ะวันนี้นะคะเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะเด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ยว่า teacher ชื่ออะไรอ่ะ teacher ชื่อ Teacher Nan นะคะจำได้ไหมคะจำได้อยู่แล้วเพราะว่าเราก็เคยเรียนด้วยกันใช่ไหมคะลูกอ่ะในสำหรับวันนี้นะคะ teacher นะคะก็จะมาสอนนะคะวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เล่มสีส้มนั่นเองนะคะของเรานะคะ วันนี้ teacher นะคะจะมาสอนในบทที่หนึ่ง Unit หนึ่ง Unit หนึ่ง เรื่อง at home นะคะ at home นะคะอ่ะใน Unit หนึ่งเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ เรื่องด้วยกันนะคะ จะมีทั้งหมดอ่า lesson หนึ่ง ถึง lesson สี่ นะคะ วันนี้เราจะมาเรียน lesson หนึ่ง เรื่อง What do you do in the morning นะคะ What do you do in the morning แปลว่าอะไรนะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันนะคะ ในวิดีโอนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ เราจะต้องมารู้คำศัพท์กันก่อนนะคะว่าในบทนี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์คำว่าอะไรบ้างนะคะลูกอ่ะไปดูกันเลยค่ะ vocabulary นะคะก็คือคำศัพท์นั่นเองนะคะลูกอ่ะคำศัพท์คำแรกของเราคือคำว่า brush my teeth นะคะ brush my teeth brush my teeth repeat after me brush my teeth นะคะ brush my teeth ก็คืออะไรคะลูก แปรงฟันนั่นเองนะคะ แปรงฟันนะคะ ต่อไป take a shower take a shower คืออะไรคะลูก take a shower อ่าแปรงฟันก็ต้องมีอะไรคะ อาบน้ำนะคะ ไหนใครตื่นเช้ามา แปรงฟันและอาบน้ำบ้าง หรือว่ามีใครที่ตื่นเช้ามาไม่แปรงฟันแต่ทานข้าวเลย แสดงว่าต้องมีแน่ๆเลยใช่ไหมคะ <laughs> ตื่นเช้ามาต้องล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะลูก ก่อนที่จะรับประทานอาหารนะคะอ่ะคำต่อไปนะคะคำต่อไป คือคำว่า go to school go to school repeat after me go to school go to school แปลว่าอะไรคะ ไปโรงเรียนนั่นเองนะคะ ไปโรงเรียน ต่อไป eat eat breakfast eat breakfast คืออะไรคะ ทานอาหารอะไร breakfast breakfast ก็คืออาหารเช้านั่นเองนะคะ eat breakfast ก็คือทานอาหารเช้านั่นเองนะคะจำไว้ให้ดีๆนะคะลูก ในคำศัพท์แต่ละคำนะคะ เราจะไปใช้ในประโยคบทสนทนาในวันนี้นะคะ คำต่อไป wake up wake up wake up ก็คืออะไรคะลูก ตื่นนอนนั่นเองนะคะ wake up ก็คือตื่นนอนนะคะ Wash my face อ่าเด็กๆพูดตามนะคะ Wash my face ทำท่าด้วยก็ได้นะคะ Wash my face ก็คืออะไรคะ Wash ก็คือล้างนะคะ face ก็คือหน้านั่นเองนะคะ Wash my face นะคะ ก็คือล้างหน้านั่นเองนะคะ ต่อไปคำสุดท้ายนะคะ go to bed go to bed ก็คืออะไรคะ เข้านอนนั่นเองนะคะ go to bed นะคะ bed ก็คือเตียงนอนนั่นเองนะคะ go to bed ก็คือการเข้านอนนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้วันนี้บทสนทนาของเราจะมีด้วยกันสามประโยค ก็คือมีสามช่วงเวลานั่นเองก็มี morning afternoon แล้วก็ at night นะคะ ก็จะมีช่วงเช้า ช่วงบ่าย แล้วก็ช่วงกลางคืนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำถามกันว่าคำถามที่ครูแนนพูดไปเมื่อต้นประโยคเนี่ยมันแปลว่าอะไรนะคะอ่ะมาดูกันเลยนะคะคำถามในประโยคบทสนทนาแรกนะคะ What do you do in the morning? What do you do in the morning? อ่ะนักเรียนดูนะคะ What do you do in the morning? อ่าประโยคนี้นะคะ ประโยคนี้ก็จะถามว่า คุณทำอะไรในตอน ตอนอะไรคะ morning ก็คือตอนเช้านั่นเองนะคะ คุณทำอะไรในตอนเช้าอ่ะมาทวนประโยคใหม่นะคะ What do you do in the morning? อ่ะพูดอีกรอบหนึ่งนะคะ What do you do in the morning? What do you do in the morning? คุณทำอะไรในตอนเช้าอ่ะทีนี้เรามาดูคำตอบกัน เมื่อกี้เราเรียนคำศัพท์ไปแล้วใช่ไหมคะคำศัพท์อ่ะคำศัพท์เมื่อกี้นะคะ เราสามารถนะคะนำมาตอบในประโยคได้นะคะอ่ะเช่น I get up I get up คืออะไรคะ I get up ฉันอะไรคะ ตื่นนอนนั่นเองนะคะ ฉันตื่นนอนนะคะ I get up ต่อไป I eat I eat breakfast I eat breakfast ฉันอะไรคะ ทานอาหารเช้านั่นเองนะคะ ต่อไป I go to school I go to school ฉันไปโรงเรียนนะคะ เด็กๆสามารถนำคำศัพท์ก่อนหน้านี้นะคะ มาตอบได้นะคะ เช่น I brush my teeth I brush my teeth นะคะ ฉันอะไรคะ แปรงฟัน I take a shower ก็ได้ I take a shower ฉันอาบน้ำนะคะอ่ะมาทบทวนใหม่อีกรอบนะคะอ่ะประโยคคำถามในบทสนทนานี้ ถามว่าอะไรคะ อ่าถามว่า What do you do in the morning? What do you do in the morning? คุณทำอะไรในตอนเช้านะคะ เดี๋ยว Teacher แนนนะคะ จะให้เด็กๆนะคะ เลือกคำตอบมาคนละหนึ่งคำตอบนะคะนะคะ เด็กๆเลือกคำตอบของตัวเองไว้เลยนะคะ ต่อไปประโยคบทสนทนาประโยคที่สองนะคะ ประโยคบทสนทนาบทที่สองนะคะ What do you do in the afternoon? อ่ามันแตกต่างกันตรงไหนนะเมื่อกี้กับอันนี้นะคะ แตกต่างกันตรงที่ morning กับ afternoon ก็คือแตกต่างกันที่ช่วงเวลาใช่ไหมคะอ่ะ What do you do in the afternoon? What do you do in the afternoon? คุณทำอะไรในตอนตอนอะไรคะ afternoon ตอนบ่ายนั่นเองนะคะ คุณทำอะไรในตอนบ่ายอ่ะทีนี้เรามาดูประโยคคำตอบกัน I have my lunch. I have my lunch. Lunch ก็คือตอนเที่ยงนั่นเองนะคะอ่ะ I have my lunch. ฉันทานอาหารอะไรคะ อาหารเที่ยงนั่นเองนะคะ ต่อไป I learn at school. I learn at school. ฉันเรียนที่ไหนคะลูก at school ที่โรงเรียนนะคะ ต่อไป I go home. I go home. อ่าเด็กๆคุ้นคำนี้กันใช่ไหมคะอ่าก็คืออะไรคะ ฉันกลับบ้านนั่นเองนะคะอ่ะในประโยคบทสนทนาบทที่สองเราถามว่าอะไรนะคะ What do you do in the afternoon? What do you do in the afternoon? อ่าเด็กๆจำไว้นะ แล้วเลือกคำตอบคนละหนึ่งคำตอบไว้ในใจเลยนะคะอ่ะต่อไปต่อไปนะคะ บทสนทนาบทสุดท้ายนะคะ What do you do at night? What do you do at night? นะคะ Night ก็แปลว่าอะไรคะ กลางคืนนะคะ กลางคืน Night แปลว่ากลางคืน What do you do at night? นะคะ คุณทำอะไรในตอนกลางคืนอ่ะเด็กๆทำอะไรในตอนกลางคืนกันบ้างอ่ามาดูประโยคคำตอบกันเลย ประโยคคำตอบแรก I say good night. I say good night. I say แปลว่า ฉันบอก I say แปลว่า อะไรคะ ฉันบอก I say good night. ฉันบอกอะไรคะ ราตรีสวัสดิ์ ฉันบอกราตรีสวัสดิ์นะคะ I say good night. ต่อไป I brush my teeth. I brush my teeth อ่ะก่อนนอนเราก็ต้องอะไรคะ แปรงฟันนั่นเองนะคะ ก่อนนอนเราก็ต้องแปรงฟัน ต่อไป I go to bed. I go to bed. ฉันอะไรคะ ฉันเข้านอนนั่นเองนะคะ ฉันเข้านอนอ่าก่อนนอนเราทำอะไรกันบ้างเอ่ย ลองทบทวนดูสิคะว่าก่อนนอนเราทำอะไรบ้างนะคะ อ่ะทีนี้มาดูประโยคบทสนทนากันว่าเพื่อนๆเขาสนทนาอะไรกันนะคะอ่ะมาดูอันช่องสีเขียวก่อนนะลูกอ่ะช่องสีเขียวนะคะอ่ะเด็กผู้หญิงผมเปียก็ถามว่า What do you do at night? What do you do at night? อ่ามันแปลว่าอะไรนะที่เราเรียนกันไปเมื่อกี้ คุณทำอะไรในตอน night แปลว่าตอนอะไรคะลูก ตอนกลางคืนนั่นเองนะคะอ่ะเด็กผู้ชายคนนี้ก็ตอบว่าอะไรคะ I go to อะไรคะ I go to bed เก่งมาก I go to bed นะคะ ฉันเข้าอะไรคะ เข้านอนนะคะอ่ะต่อไปมาดูบทสนทนาช่องสีฟ้านะคะ What do you do in the morning? What do you do in the morning? อ่ะคุณทำอะไรในตอนอะไรคะ morning ตอนเช้านั่นเองนะคะ ตอนเช้านะคะ คุณทำอะไรในตอนเช้า ผู้หญิงคนนี้ก็ตอบว่าอะไรคะ I take a shower. I take a shower นะคะ I take a shower ฉันอะไรคะ ฉันอาบน้ำ เราจะบอกว่า I brush my teeth ได้ไหมลูก I brush my teeth ฉันแปรงฟันได้ไหมคะ ได้นะคะ ไม่ผิดนะคะ I go to school ก็ได้ I เอ่อ I eat breakfast ก็ได้นะคะ เด็กๆสามารถตอบได้หมดเลยนะคะลูกอ่ะทีนี้นะคะ teacher นะคะก็จะมีการบ้านให้เด็กๆนะคะ การบ้านในหน้าที่หกและหน้าที่เจ็ดนะคะ แค่สองหน้านะคะลูกสองหน้านะ หน้าที่หกและหน้าที่เจ็ดนะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดนะคะอ่ะโดยที่ดูบทเรียนนะคะ จากคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่หกแล้วก็หน้าที่เจ็ดนะคะ ใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ส่งได้ทางไหนคะ teacher อ่ะใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ให้ถ่ายรูปนะคะ หน้าที่หกและหน้าที่เจ็ดนะคะ ส่งเข้าไปในไลน์ส่วนตัวนะคะ เด็กๆสามารถสแกน คิว อาร์ code นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามก็ได้ หรือว่าเอ่อ add ไลน์นะคะ add ไลน์ได้เลยนะคะครูแนนให้ไลน์ไว้แล้วนะคะลูก สามารถส่งเข้ามาในไลน์ส่วนตัวครูแนนนะคะ เดี๋ยวครูแนนจะทยอยตรวจให้เด็กๆนะคะ แล้วก็จะทำการลงคะแนนให้ด้วยนะคะลูก เพราะว่าอ่ะในเล่มนี้เราก็ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดแล้วก็เพื่อเป็นการเก็บคะแนนนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูแนนก็มีบทเรียนมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆก็อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะลูกนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ อย่าลืมอีกหนึ่งอย่างก็คือแมสห้ามขาดนะคะ ต้องใส่แมสด้วยนะคะ เวลาออกไปข้างนอกนะคะอ่ะสำหรับวันนี้คุณแนนมีมีมาฝากเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย See you again next week.